พี่น้อง ความฝันพี่จะเป็นจริงแล้ว พี่บอกว่ามิตซูบิชิต้องชุดแต่งอะไรนะ
มึงซื้อชุดแต่ง
เขาบอกว่าอะไรนะ
มิซูบิชูให้กู
ผมซื้อมาแล้ว Ralliart แท้ แรงปะ
พอ เมารถจะอ้วก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับหายหน้าหายตาเป็นนานไม่ได้ลงคลิปนานมาวันนี้กลับมาแล้วครับใคร ดูช่อง Ozrealman ต้องรู้จักรถสมพงษ์นะครับคือรถที่เราซื้อให้พี่หน่องก็คือรถ Mitsubishi Champ นั่นแหละก็ รถคันนี้มีอายุเยอะพอสมควรเก่าสภาพจริงถือว่ายังโอเคอยู่ถ้าเทียบกับรุ่นเดียวกันของปีนั้นๆนะครับแต่ว่า เราอยากให้มันใหม่ขึ้นไงผมก็เลย ซื้อของแต่งรถมาให้พี่หน่อง อันนี้ของแท้เลยจากญี่ปุ่นถ้าของ Mitsubishi เขาจะเรียกว่าชุดแต่ง Ralliart นะครับผมสั่งมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่หน่องมันจะดีใจป่ะครับแล้วก็เราจะเอาไปติดรถสมพงษ์ไปดูกันว่ามันจะเท่ขึ้นจะดูวัยรุ่นขึ้นอะไรขนาดไหนนะ
บอกเลยว่าถ้าเรื่องแต่งรถเนี่ยมันต้องพูดถึงคนนี้จริงๆ
เนี่ยคนนี้คันนี้เจ้าของคันนี้
ใช่
รถเบนซ์ S-Class
เขาเป็นคนมีเขาเรียก รสนิยมมากที่สุดก็คือการ
ไว้ใส่กระสอบปุ๋ยใส่พระใส่เลย
เนี่ยฮะ แค่เขาแต่งตัวเขายังดูมีคลาสขนาดเนี้ย
รถสมพงษ์อ่ะมิตซูบิชิแชมป์ผมสั่งชุดแต่งแท้มาจากญี่ปุ่น
มึงพูดอะไรนะพูดแท้
แท้จากญี่ปุ่น Ralliart ก็เขาบอกว่าแท้
แต่ ทำเอง
นี่ไงรถพี่หน่องอ่ะมิตซูบิชิแชมป์อ่ะ
อะไรคะ
อะไรแท้
บอกราคาให้พ่อได้ยิน
หมดเนี่ยประมาณ1,000 เดียวแต่เขาบอกแท้นะดูในเว็บเขาบอกแท้เอาเขียนแท้เนี่ยพ่อไปช่วยแต่งเลยดิเป็นไหม
จะแต่งอะไรอ่ะ
นี่ไงมันจะมีพวกคีบฉลามพวกจมูกตรงเขาเรียกอะไรนะ
แล้วจะแต่งเพื่ออะไรวะ
มันจะได้เท่ไงพ่อ จมูกตรงฝากระโปรงอะไรเงี้ย
มึงจะหาความเท่อย่างไร
วัยรุ่นวัยรุ่นแต่พี่หน้องยังไม่เห็นนะเนี่ยบอกพี่หน้องก่อนพี่หน้องอาจจะดีใจนะเพราะชุดแต่งแท้บอกแท้
แท้เฮียอะไรพัน
ไม่ลงทุนให้มันทำไมวะน่ะ
พี่น้อง
เอ้า
อะไรเรื่องราวอะไรเรื่องราว
น่าจะกล่องโคเช่ของชาเขา
เอ้าแล้วเก็บไว้ให้อ่ะ
ไม่รู้ ของกูเสร็จแล้วไม่มีอะไรประกอบแล้วของกูอะ
ช่วยเก็บไว้ดิ
เสร็จแล้ว
รำคาญมึงแล้วเกิดอะไรโอ้
อะไรน็อตอะไรร่วงอ่ะ
แม่งเนี่ย
อ๋อเก็บขึ้นมาอยู่
แค่โยนอ่ะ
พี่น้องเตะดิเมื่อกี้
เอ้าจักริตอแหล
พี่น้องความฝันพี่จะเป็นจริงแล้วพี่บอกว่ามิตซูบิชิ ต้องชุดแต่งอะไรนะ
มึงซื้อชุดแต่ง
เขาบอกว่าอะไรนะ
มิซูบิชูให้กู
ผมซื้อมาแล้ว Ralliart แท้
จริงดิ
ไม่รู้ผมมันเขียนว่าแท้
แล้วมึงรีบไปบอกมันทำไมอ่ะ
เนี่ยให้เขาดู
เฮ้ยโลโก้แดงนี่
ใช่เนี่ยแท้
โอ้ รถเนี่ยจะต้องวิ่งเร็วลงกว่าเดิมอีกประมาณเกือบ4วิ
เห็นไหมเนี่ย
มันมีครีบฉลามเนี่ย
เห็นไหมแท้ไหม
เฮ้ย Ralliart แท้
อย่าโยนลงนะ
ถ้าทำไมโลโก้เป็นอมยิ้ม
ไม่รู้เขาบอกว่าแท้ไปผมอยากรู้แล้วว่ารถมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนถ้าแต่ง เริ่มจากชิ้นไหนก่อนดีอ่ะพี่หน่องภายนอกหรือภายในก่อนดี
ต้องปรึกษา
รู้ไหมนี่อะไรรู้ไหม
นี่น่าจะเป็น
ตัว
ตัวฉีดน้ำกระจกวะ
รู้ไหมเพราะอะไร
น่าจะเป็นพระเครื่องปะ
พระสมเด็จ
อันนี้
ไม่เคยเห็นจากญี่ปุ่น
รุ่นนี้เก่ามากป่ะพ่อ
มันพวกเทคโนโลยีญี่ปุ่น
องค์นี้เขาเช่ากันแพงไหม
ติดตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ที่ฉีดน้ำปะครอบที่ฉีดน้ำ
ไม่ใช่ใช่เหรอ ไม่ใช่
มันมีที่ครอบปะล่ะ
ไม่ใช่ที่ฉีดน้ำบอกว่าองค์สมเด็จ
โอ้สมเด็จ
สมเด็จอะไรล่ะนี่มันมิตซูบิชิไม่รู้ใช่ไหมผมดูมานี่เขาไว้ตรงนี้ จริงๆมันเป็นของภายใน
เดี๋ยวแล้วทำไมข้างในมันเก็บขยะเนี่ยอะไรเนี่ย
จำลอง
เนี่ย
โอ้นี่ผมได้ท่อซิ่งญี่ปุ่นมา
อย่างเงี้ยอย่างงี้
อ๋อ
ทำไมวะ
มันคืออะไรรู้เปล่า
วางฟัน
มันคือ
วางฟันปลอม
มันคือที่เก็บสายชาร์จ
ที่วางฟันปลอม
คราวนี้พี่หน่องชาร์จแบตในรถได้แล้วนะ
นี่อยากโชว์มากเลยท่อใบเนี้ย full ไทเทเนียมเนี่ย
ท่อเฮียอะไรวะ
ให้ทายว่าได้มากี่บาท
กี่บาทอ่ะ
11 บาท
อุ้ย
ซื้อจากไหนเนี่ย
ร้านของเก่า
จริงเหรอ11 บาทจริงเหรอ
เขาหยิบขึ้นกิโลก็บอก11 บาท
ไอ้เหี้ยถูกว่ะ
ก็เลยเอาเลย
สุดยอดว่ะ
เอาชิ้นไหนก่อนเอาชิ้นไหนก่อนดิ
ภายนอกก่อนไหมภายนอกก่อน
แล้วแต่ช่างเลยอะ
อะไรมันเป็นอะไรมั่งครับเนี่ยผมดูไม่ออกเลยครับเนี่ย
เขาเรียกว่ารูปอะไรวะ
หายใจ
ท่อจมูกอะ
ปีนี้หน่องนี่มันดาราดีเด่นนี่มาเนี่ย
ข่าวจริงๆนะโอ้สีดำด้านด้วย
โอ้โห
ผิดด้านเปล่า
ถูกแล้ว
ไม่ผิดเขาจะต้องหายใจ
โอเค
เท่เลยว่ะ
ทันที
โอ้พอแล้ว
สั่งเดินไม่สะอาด
โอ้โหไอโอ
มึงก็
มันคงเป็นเวรกรรมที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ
นี่ดูเห็นไหม
ตัวนี้เห็นไหม
เห็นปะ
เห็นไหม
เห็นปะ
เห็นไหม
นิ้วก้อยฝั่งนู้นตรงนิ้วก้อยฝั่งนู้นงอ
เฮ้ยเดี๋ยวกันดิ
จะก็แต่งไง
เดี๋ยว
แต่งไง
นี่มันจะสวย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แม่เขามีนี่อยู่
โอเคโอเค
เอาไอ้นั่นมาขีดด้วยดิ
ขีดด้วยเหรอ เพราะมันต้องขีดไปได้เหรอ
นี่ เอาออก ไม่
เดี๋ยวไม่หาเดี๋ยวไม่หา
ไอ้โอ้มึงกะ มึงก็
โอเค เนี่ย Ralliart แท้ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
ไอ้แล้วตอนดึงอ่ะ โคตรเจ็บเลยอ่ะ
เจ็บเลยใช่
มันทำมันได้ยังไง มันทำมันไม่ได้ ไม่ได้ อย่าไม่เอามึงรีบ ทำมันไม่อย่างนี้โอ้ยหน่องเป็นไงลูกโอ้มันแกล้งหรือเปล่า
แดงหมดแล้ว
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน
Later. เรียบร้อยแล้วครับรถคันนี้นะครับ มันคือ Mitsubishi Champ Ralliart แท้จาก Shopee
และนี่ก็คือบรรยากาศงานขายทอฟฟี่ยามเช้าผมรู้สึกดีมากกับรถคันนี้
ดีใจไหม แล้วไปเปลี่ยนใส่ชุดอะไรกิโมโนมาไหมเนี่ย
เอ้า
อะไรใส่ชุดกาลกินีอะไรวะ
ไม่ได้สิผมต้องใส่ยูกาตะผมมันเป็น
กิโมโน เชี่ยเท่ว่ะ คือมึงติดกระเป๋าไว้ตลอดเหรอเนี่ย
ใช่กูเตรียมพร้อมตลอดอะ
บ้านมึงทำออนเซ็นหรืออะไรวะ
บ้านกูทำไข่ออนเซ็นขายเตรียมพร้อมมาตลอด
อีกนานไหม
ทำไม
กว่าพ่อจะเลิกเช็ดอ่ะ
กูไม่รู้เขาไม่โดนอะไรมา นี่
แล้วเดี๋ยวถ้าเองบอกว่ามันไม่คุ้มค่าแรงอ่ะ
พ่อยังไม่เลิกคบเพื่อนคนนั้นใช่ไหมนี่ไปแอบบิคนละครึ่งแล้วดูดด้วยกันมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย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 แสบตาละ
เฮ้ยทินเนอร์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 
แต้มทีเด้อแต้ม
ทินเนอร์ทินเนอร์
ไม่ได้
ว่าอะไรนะ พี่จำตอนเดิมได้ใช่ไหม กับตอนนี้สวยขึ้นกี่คะแนน
ผมให้10 เต็ม 10เลยรถผมดูสว่างขึ้นเยอะเลย
ผมว่าลุคมันดูแบบว่าดุ
อย่างนี้พี่แอ กัดเลยนะเออมันดุ
กัดเหรอ ไอ้สัส
เอ้ย
เฮ้ยอย่าดูดิ
จะดูดิ
ดุ ดุให้ดุ
บ้าเปล่า
ป้าเดี๋ยวไปนั่งแล้วก็มาดูว่าแขวนนี่เนี่ยใช้งานได้จริงเปล่าแขวนน้ำแขวนอะไรนะ
สุดยอดเลยครับ
รถเหมือนเล็กนะแต่ไม่เล็ก แรงเลยเหรอ
ระวังเป็นเชื้อโรคนะถุงขยะไม่ได้
ติดสกู๊ปมาแล้วติดสกู๊ปมาแล้ว
อ๋อรถแรง
รถมันแรงใส่สกู๊ปมาแล้ว
รถมาเขย่า
แรงปะ
พอ
จะอ้วกอะ
เมารถจะอ้วก
ไปไป
เฮ้ยนั่งหลัง
โอ้ยแรงแรงแรง
เฮ้ย
แรงแรง
นี่ใครได้พานลี่อาร์ตมาแรงขนาดนี้เหรอ
แรงแรงขึ้นจริงๆเยี่ยแรงว่ะ
อุ้ย โอ้
เดี๋ยว Ralliart ที่อะไรเอาขยะไว้ในรถเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมไม่ออกไปอ่ะ
อันนี้ร่มชูชีพ นี่ชุดร่มกูอย่างเดียวเลยเอาไว้กลาง
มาแล้วลองดูนะ ไอ้เหี้ยใช้ได้
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ใช้ได้จริงว่ะ
แต่ว่าโอ้
เอาราคาจริงนะผมจำได้ตัวละ30 บาทมั้ง
30 บาทนะมันแพงเขาเป็นโลโก้ป่ะ
มันแพงเพราะมันจริงๆมันเห็นอย่างเงี้ยพลาสติกไม่ใช่พลาสติกนะไทเทเนียม
ฮะไทเทเนียม
ไปครับนี่แผ่นนี้จริงว่ะโคตรเฟี้ยว
เฮ้ย มันสุดยอดแทนแล้ว
ผมว่าดีจริงๆ
Meanwhile, in our universe.
โอ้ ได้อยู่แม่
พี่ดูรถหน่อยอุตส่าห์ชุดแต่ง Ralliart แท้มาสั่งมาใส่ให้เขา
อูไหนอะ
เนี่ยอันเนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
ยของแท้เลย
ใช่ใช่มันก็เหมือนกับ
โคตรดีอ่ะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
ไม่หกด้วยนะ
เฮ้ยท่าเนาะ
อันนี้ Ralliart แท้นะ
เหรอ
เห็นไหม
เฮ้ยเหนียวมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่พลาสติก ไทเทเนียม
เฮ้ย
เฮ้ยมาอยู่ในขับอะไรแต่
นี่
อันนั้นมีอยู่แล้ว
อ่ะ
นี่ มึงหยิบเพี้ยอยู่
อันนั้นของเดิม
เห็นนะดุอ่ะใส่แล้วดุเลย
ไง
โอ้โห
เท่ป่ะ
ไง
เท่
นี่ก็โลโก้
นี่ไง
หูแพงไหมอ่ะ
ทั้งหมดเหรอ 1,300
ว้า
แต่ของแท้นะ
อาแท้
Shopee
นี่
นี่พี่ดูนี่เมื่อกี
โอ้โห้
เขาไปลองมา
เออ
aerodynamic ดีมาก
เหรอ
เพิ่มขึ้นตรงนี้
กดรถเหรอ
มัน
ไม่โค้งเลย
รีดความเร็ว
มันรีดความเร็วไง
นะ
มันกดให้หน้าต่ำนะเนี่ย
ใช่ใช่
นี่
ปีกตรงเนี้ย
ไอโอยเผลอยื่นหน้าออกมาจากกระจก
เป็นไง
ปากเยอะแบบนี้
ทำยังไง
ลมมันยังยกเหรอ
กดหน้าต่ำนี่ทำยังไง
ฮะ
ทำไง
ลมตี
ไม่ทันเขาเล่นก่อน
ไม่ทัน
ใครเล่นก่อน
อันนี้เมื่อกี้ว่าทานเก่งคอด้วยรู้สึกหนืดไอ้สัสรู้สึกหนืดด้วย
ผมนึกว่าพี่จะทันเขาโธ่
ก็มัวแต่เล่นลมตีปากอยู่ไง
อีกรอบ
ถ้าเกิดเรา
เนี่ย
ยกหน้าสูงอะ
Aerodynamic เป็นไง
aerodynamic
อ๋อมันช่วย
มันกดหน้าเ
กดหน้าต่ำ
กดหน้าต่ำ
ป็นไง
กดหน้าต่ำ
โอ้ยเกือบตายหน้าแทกพื้น
ไอ้เหี้ย
กดหน้าต่ำ
สำลักน้ำเลย
เกือบตาย
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันมาไงเนี่ย
มีกี่ชิ้นอ่ะมีกี่ชิ้น
ทั้งหมดประมาณ6ชิ้น
มีอะไรบ้างอ่ะตอนนี้2ชิ้นแล้วนี่
ก็มีโลโก้มีตา Ralliart มีสกู๊ปหน้ามีฉลามข้าง
แล้วเนี่ย
อันนี้คืออะไรกูอยากรู้เหมือนกัน
ร่มชูชีพร่มชูชีพ
ก็รถเก็บขยะไง
ไม่ใช่อันนี้รถมันเร็วมากเวลาไปใช้ร่ม
บิ๊กแบ็ค
เนี่ยเห็นป่ะ
Ralliart ปกติเขาแปลไหน
Ralliart
ปกติแปลไหน
เจ๊เจ๊
ปกติเขาอยู่ท้าย
นี่ ใช่
กูไม่เห็น
กูไม่เห็นของแท้
โอ้ยสัตว์
กูไม่เห็นนี่เซนเซแปะให้เลยนะข้างบนเนี่ย
เฮ้ย
กูไม่เห็น
เซนเซ
เซนเซเลยเหรอ
เซนเซ
กลับไปยัง
มีอันนี้ปุ๊บมีอันนี้ปุ๊บ
ไปแล้ว ส่งขึ้นรถเมล์แล้ว
มิตซูขึ้นมาทันที
ใช่ไหมดูเท่ขึ้น
เซนเซนั่งรถเมล์มา
อ๋อมันชัดสีมันชัด
ไง ใบพัดแดง
ฮอนด้ายังฮอนด้าแดง
นี่มิซูแดง
คู่ปราบ
โอ
เอาเปล่า
้
คู่กัดตลอดกาล
แลกกับคาริเบียนเปล่า
คู่ไหน
แลกเปล่า
มึงหันช้าๆก็ได้มึงหันแบบไม่คิดเลยอ่ะ
แลกเปล่า Ralliart แท้นะให้คิดดีๆ
ผม
โหแท้นะ
ของแต่งพี่ยังของไทยทำเองเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ที่อาร์ตแท้นะ
นี่เราอาแท้นะ
เอาก็ได้
เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงไม่คิดหน่อยเหรอ
เดี๋ยว
คืออยากรถสโต้ดิอยากได้
รถ story เฮียรถ story
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะมา
ดีกว่า
เอาไปทำ EP ที่อื่นต่อดีกว่ารถคันนี้ไปครับ
ไปดีกว่า เดี๋ยวกูจะตำส้มตำบนหลังคารถละ
ไม่มีคลิปรออยู่
เดี๋ยวกันนี้
สุดยอดเลย
ตอนนี้รถสวยแล้วใครอยากให้แต่งอะไร
ก็เห็นยื่นนิ้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ใครอยากให้แต่งอะไรเพิ่มคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ไหน
ก็อยู่ๆมันยื่นนิ้วขึ้นมา
กับรถคันนี้
ที่บอกว่ากดหน้าต่ำเหรอกดแดงแบบนี้เหรอ
อะไรเขาเล่นไปแล้ว
อ๋ออยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
คนนี้มือหนักนะระวังนะเก่งคอยดีนะ
กดหน้าต่ำ
เดี๋ยว
เก่งคอยดี
เป็นผู้หญิงที่มือหนักมาก
เก่งคอยดี
ไม่เชื่อลองถามทุกคนในบ้านได้อุ้ย
เก่งคอยดี ไปแล้วครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับอยากให้ทำอะไรฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ